ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปชมหรือว่าไปดูการเปรียบเทียบนะครับ งาน หล่อเสาสะพานฝั่งประเทศไทยกับฝั่งประเทศลาวนะครับ ว่างานฝั่งไหนก้าวหน้าไปกว่ากันนะครับมาไปกับบ่าวbungkanครับท่านผู้ชม วันนี้จะดูทั้งสองฝั่งเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งประเทศไทยทำไปถึงไหนแล้วก็ฝั่งลาวทำไปถึงไหนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็นนี่กำลังประกอบ โครง ที่จะเทปูนนะครับ ก็เสาขึ้นไปก็ไปดูข้างสูงสูงนู้นนะครับท่านผู้ชม แบบ ประกอบแบบ ที่จะเทปูนก็ ก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ฝั่งประเทศไทยเรานะครับ ก็งานก็เริ่มมาตั้งนานนะครับ ก็ได้ขนาดนี้ก็โอ้ ดีแล้วนะครับ ที่มองไปไกลนั้นก็จะเป็นตอหม้อตอเสานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม วาง แบบแล้วพร้อมที่จะเทเสา แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยัง จะต้องวางขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ อันนี้มาดูใกล้ๆ อันนี้ ถ้าตัวนั้นเสร็จก็จะมาประกอบตัวนี้ครับท่านผู้ชมมาเอาเหล็ก แบบเสานั่นแหละนะครับ มาประกอบตัวนี้เลย อันนี้ก็จะอยู่ติดกับ เสาเสาหนึ่งสองเป็นการทาง เดี๋ยวถ้าเขามาประกอบตัวนี้ใกล้ๆบ่าวbungkanก็จะมา ทำคลิปให้แฟนคลับได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะง่ายหน่อยสำหรับการถ่ายคลิปอยู่ติดกับถนนเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราทำตัวนั้นเสร็จก็จะมาทำตัวนี้มนุษย์ตัวนั้นจะทำกี่วันเราก็คอยติดตามกันไปนะครับ อันนี้จะเป็นงานฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เสาขึ้นมาแบบนี้เลย แต่วางโครงสร้างก็วางไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมวาง นั่งร้านทางฝั่งประเทศลาวเขาจะวางกันยังไง แต่ทางนี้นั่งร้านจะ บางตาไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ฝั่งประเทศลาวจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันนะครับ โน่นนะครับ ที่มองเห็นไกลๆตัวนั้นวางแบบวางแปลนเรียบร้อยพร้อมที่จะเทหาดเทปูนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับต้องจะต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ คนงานเขากำลังทำการกันอยู่นะครับ ยังไม่เลิกลา อันนี้ขนาดค่ำแล้วก็ยังทำกันอยู่หรือยังไงทำจนหกโมงหรือ สามทุ่มเลยนอกเวลาด้วยใช่ไหมหรือยังไงนะครับ เปรียบเทียบงานหล่อเสาสะพานแห่งที่ห้า งานฝั่งลาวและงานฝั่งประเทศไทยนะครับ มาให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ละ ประเทศนะครับ แต่ละฝั่งนั้นจะเป็นยังไงว่าหน้าไปถึงไหนยังไง เอามาฝากแฟนคลับไล่ดูกันนะครับ พี่น้องครับ นี่เดี๋ยวบ่าวbungkanจะข้างนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งทางโน้นเลยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมฝั่งประเทศลาวนะครับ ฝั่งโน้นเขาก็ทำเหมือนกับฝั่งประเทศไทยที่มองเห็นไกลๆโน้นก็จะเป็น ที่เลย ถังปูนลงมาหน่อยก็จะเป็น นั่งร้านนะครับนั่งร้านก็ทำเสาเหมือนกันนะครับกับประเทศไทยเรา ริมฝั่งโขงเลยฝั่งทางโน้นนะครับ นั่งร้าน ทำทำเหล็กโครง จะเป็นทางฝั่งประเทศลาวเดี๋ยว มานั่ง เรือข้ามฟากไปกระบ่าวbungkanเลยครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปนะครับท่านผู้ชมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ นะครับ ก็ถ่ายรูปไกลๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะครับ ว่างานฝั่งประเทศลาวเขาไปถึงไหนยังไงนะครับ นี่นะครับงานฝั่งประเทศลาวเขาก็วางนั่งร้านนั่งวางเหล็กเหมือนกับประเทศไทยเรานะครับท่านผู้ชม วางเหมือนกับกับฝั่งประเทศไทยเรานะครับ เอามองไปไกลก็จะเป็น หันมาทางนี้ก็จะไปอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมด้านหลังนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกเสาหนึ่งนะครับเสานี้ จะเป็นเสาเริ่มต้นนะครับของ เชิงสะพานพอเชิงสะพานมาปุ๊บก็จะมาเสาตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม เสาตัวนี้จะเป็นเสาเริ่มแรก ของสะพานฝั่งประเทศลาวนะครับอันนี้อยู่ฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม ฝั่งbungkanก็ คิดในใจว่าก็งานก็คงพอๆกันนะครับตอนนี้ตรงนี้เขาก็คงจะตีแบบกันเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับตีแบบกันแล้ว นะครับ แบบก็ของใครของมันคนรับเหมาคนละเจ้านะครับของใครของมันใครทำเสร็จก่อน ก็เสร็จนะครับไม่ต้องไปรอใครนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเสา แบบแปลนเหล็กตัวเสา แล้วก็ถ้าตามนั้นก็จะเอาแบบแปลน หล่อแบบหล่อนะครับมาวางข้างนอก เหล็กแล้วก็เทปูนลงไปนะครับ เทปูนลงไป เทคานเทคานต่อไปก็เทคาน ด้านขวางนะครับ ด้านตั้งแล้วก็เทด้านด้านขวาง นะครับ ก็เสร็จนะครับสำหรับเสาสะพานก็ไม่เห็นไม่ยากอะไรนี่นะครับ ปูนก็มีเอามาจากโรงงานเลย ที่ถังปูนนั้นไม่ได้ไม่ใช่ถังของเจ้าที่ทำสะพานนะ เป็นถังถังปูนเป็นเจ้าของที่เขาทำ ถนนต่อจาก จาก